ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนมัน คลิปนี้มาดูเลขเด่น เลขเด่นเลข วิ่งกันอีกทีนึงนั่นเพื่อนนะ เด่นบน ดูเด่นบน งวดต่อไปนี่จะเข้าไหมเพื่อน อาจจะนำสูตรมาเพื่อนนี่ถูกต้องกับกองสลากเขาไหม อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางแล้วเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันสูตร หน่อยเดียวเองเพื่อนปรับขึ้นมาก่อน ประมาณนี้ <coughs> เด่น10หน่วยนั่นเพื่อนนะเด่น10หน่วย มีไปร้อยบ้าง อ่ะมาดูตั้งแต่ปีใหม่มานานเพื่อนนะ มาดูตั้งแต่ปีใหม่มา ตั้งแต่ปีใหม่มา สูตรฝั่งซ้าย และเลข9เข้าหลักร้อยด้วย ฝั่งขวา เลข9มาหน่วย มางวดถัดมา ได้หน่วยฝั่งซ้ายมือ ฝั่ง ขวานี่ได้6เข้า10มาดูงวดถัดมา เลข3เข้าร้อยทั้งคู่ <coughs> เลข9เข้า10เลข5เข้าหน่วย ครบ3ตัวบน เลข0เข้า10ไม่อยากเอามือเข้ากล้องนะเพื่อน อันนี้เข้าร้อย อ่ะ ผิดไปไหนไม่รู้สีเขียวโอ้นี้ เข้าร้อยแต่เข้าร้อยนั่นเพื่อนนะ <coughs> ได้10สูตรเดียว เข้า10เข้า10เข้าร้อย เข้าร้อย เข้า10เข้าหน่วย <coughs> เข้า9ตัวนี้เข้า8ได้10ได้หน่วยครบ3ตัวบน หางวดถัดมา110นี่เข้าหน่วย งวดถัดมาเข้าหน่วยอย่างเดียว เลข0งวดถัดมา ได้9ได้0ได้9ได้3ได้3ครบ3ตัวบน2สูตร ครบ3ตัวบน2สูตร เข้าหลักร้อย5เข้าหลักร้อย4มาหน่วย4มาหน่วย <coughs> หลักร้อยได้2สูตร เข้าร้อย เข้าหน่วย เข้า10ครบ3ตัวบน งวดถัดมานี่ก็ครบ3ตัวบนเพื่อนๆได้หน่วยเข้าหน่วย อันนี้ครบ3ตัวบนสูตรฝั่งนี้ อันนี้ก็ครบ3ตัวบน เลข4หลัก10หลักหน่วยเลข1หลักร้อยเลข0ครบ3ตัวบน งวดถัดมาครบ3ตัวบน ได้10ได้หน่วย ได้หน่วย ได้ร้อย งวดที่ผ่านมา ได้ร้อยกับหน่วย ได้ร้อยกับหน่วยงวดที่ผ่านมา ได้ร้อยกับหน่วย งวดนี้ มันคิดว่า ทั้งสองสูตรนี้10หน่วย ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งอยู่10อยู่หน่วยนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ งวดที่ผ่านมาตัวชนมา งวดก่อนนู้นก็ตัวชนมา บางงวดตัวชนไม่มาก็มีนั้นเพื่อนนะ มา เลข3ข้างบนนู่น นี่ตัวนี้ ตัวชนเลข3ก็มาอยู่ มาหลักร้อย4มี4งวดถัดขึ้นไปไม่มาตัวชน เลข4ไม่มาหลักร้อยได้2ตัวบน นี่คือตัวชนไม่มา มีงวดเดียวตัวชนไม่มาเลข0 1 3 3 2งวด2งวด 2งวดตัวชนไม่มางวดนี้ ตัวชนไม่มา ก็ดูเพื่อนตัวชนจะมาหรือจะมายังไง งวดต่อไปนี่ ถ้าเป็นตัวชนก็จะมี0มี2นั้นเพื่อนนะ มี2มี2แต่เขาตัวชน มี2งวดที่ไม่มานั้นเพื่อนนะนอกนั้นมาอยู่ เพื่อนจะเอาตัวไหน แต่10หน่วย2สูตรนี้อยู่10อยู่หน่วยนั้นเพื่อนนะ บางทีก็ไปร้อยถ้ายังไง2สูตรนี้ต้องอยู่10อยู่หน่วย เพื่อนชอบหลักหน่วยตัวไหนหลัก10ตัวไหนก็เอาไปใส่นั้นเพื่อนนะ เอาหลัก10หลักหน่วยไปใส่ถ้าเกิดว่ามันชนกันก็เป็นเลข2เด่นที่สุด ถ้าเกิดเข้ามานั้นเพื่อนนะถ้าไม่มาเพื่อนก็เอา8เอา7เอา8นั่น ก็0นี่ <coughs> ชอบตัวไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะ ชอบตัวไหนก็เอาไปถ่ายให้ดู ลองดูว่ามันเข้า แต่2สูตรนี่เด่นอยู่10อยู่หน่วยแถมร้อยนั้นเพื่อนนะ อาจจะไปร้อยตัวหนึ่งหรือเปล่าอยู่นี่ ร้อยเขาก็ถ้าพูดถึง2สูตรนี่พลาดหลักร้อยอยู่แค่2งวด3งวดที่เป็นสูตรมาตั้งแต่ปีใหม่มานี่พลาดหลักร้อยอยู่3งวด พลาดหลักร้อยอยู่3งวดนอกนั้น10หน่วยไม่เคยพลาด2สูตรนะไม่ใช่สูตรเดียวบางสูตรก็เข้าร้อย ก็สูตรฝั่งนึงก็จะเข้าหน่วยอย่างนี้ก็มีนั่นเพื่อนนะ แต่2สูตรนี่อยู่10อยู่หน่วยตลอด ตั้งแต่ปีใหม่มานี้ ตั้งแต่970มานี่ ออก970งวดแรกปีใหม่มานี่2สูตรนี้จะติด10ติดหน่วย แต่มาทั้ง2สูตร จะเป็นตัวไหนมา จะเป็นตัวไหนเพื่อนๆก็ลองเลือกเอา อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมติดตามหวยไทยเขียนมือ อยากได้ชุดไหนก็เอาไปนั้นเพื่อนนะอยากได้ตัวไหนเอาไปจะไป แต่2สูตรนี่อยู่10อยู่หน่วยต้องที่ผ่านมามันมาตลอดนั้นเพื่อนนะ สูตรใดสูตรหนึ่งต้องมา ถ้าตัวชนไม่มาก็เป็น3เป็น0เป็น8เป็น9แค่นี้ตัวชนไม่มาถ้าตัวชนมาก็จะเป็น2ถ้าตัวชนมาเป็น2ถ้าตัวชนไม่มา มันก็จะเป็น1เป็น0เป็น3มา10มาหน่วย8 9มา10มาหน่วยดูแต้ม จับใส่แต้ม ถ้ากับว่า ผมก็มั่นใจ ผมมั่นใจนะเลขมาแนวนี้แน่นเพื่อนนะ เลขมาแนวนี้ผม ถ่ายคลิป เลขล่างไป ว่าหลัก10ล่างผมได้2ตัว ก็ดูว่าตัวเด่นจะมาไหมถ้าไม่มาก็มีแค่ตัวรอง วันที่ผ่านมาผมก็ได้เลขเด่นหลัก10 2ตัว ก็ทั้ง10ทั้งหน่วยเข้ามาด้วยกัน วันนี้ลองดูนั้นเพื่อนนะต่อไปเลขล่างเราจะเป็นตัวไหน จะเข้าคลิปน้อย สำหรับเลขบนคลิปนี้ก็ผมมั่นใจว่า10หน่วยต้องอยู่ในกลุ่มนี้นั้นเพื่อนนะถ้าตัวชนไม่มามี0มี3มี8มี9เอาไปจับใส่แต้มนั้นเพื่อนนะจับตัวชนก็ได้เพื่อนเอาตัวชนนี่เลข2นี่ใส่10ใส่หน่วยก็ได้หรือจะเอา0ไปจับใส่แต้มตั้งหาก3จับใส่แต้มตั้งหาก8จับใส่แต้ม9จับใส่แต้มได้ไหม ผม ทำ3ตัวบนผมก็ได้ชุดเดียวอีกแล้วงวดนี้ ไม่รู้จะเข้าไม่เข้านั้นเพื่อนนะ ผมทำ3ตัวบนก็ได้ชุดเดียวแค่นั้นแหละงวดนี้เมื่อกี้คุยกับทางทุ่งสงอยู่ทุ่งสงก็ส่ง เลขที่ว่าทาง จะทำมาให้ดูว่าเป็นยังไงผมชอบคลิปไหนคลิปไหนผมชอบ ล็อกไหนล็อกไหนผมก็ส่งย้อนไปให้แกดูอีกทีนึงอย่างเงี้ย ปรึกษากันนะเพื่อน ทางเพชรบูรณ์เมื่อวานก็ส่งมา วานส่งมาเปรียบเทียบใส่กัน เลขที่ต้องติด2ตัวบนมันจะเป็นชุดไหนต้องติด ถ้าก็ ผล จับโซนกันนั้นเพื่อนนะจับโซนทุกสำนัก2เลข2ตัว2ตัวบนนี่ผมได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะได้ชุดเดียว มาดูคลิปนี้เสร็จแล้วมันก็ได้2ตัวบนชุดเดียว อยู่ในกลุ่มนี้มาผมว่ามา10มาหน่วย2ตัว มาครบ2ตัวบนอยู่นี่นะเพื่อนนะผมว่ามาครบ2ตัวบนอยู่นี่ อ่ะเพื่อนชอบ ตัวไหนก็เอาไปนะเพื่อนนะคนไหนที่จับไม่เป็นก็โทรมาถามนั้นเพื่อนนะ โทรมาถามโทรมาปรึกษาก็ได้นะเพื่อนนะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่นี่ก็ตามใจไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับ คนไหนไม่โทรก็ ไม่ได้ว่ากัน คอยดูต่อไปนะเพื่อนนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ